ดูล่า นักผจญภัยที่คอยวนเวียนอยู่ในเขาวงกตซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถเข้าไปถึงชั้นที่ 100 ได้เลย แต่ปาร์ตี้ผู้กล้าที่เขาสังกัดอยู่สามารถบุกไปถึงชั้นที่ 94 ได้ อันเป็นดินแดนที่ไม่มีใครเคยไปถึงมาก่อนได้สำเร็จ พระเอกก็ได้เปลี่ยนสายอาชีพจากนักดาบเป็นนักเวทเสริมพลัง และได้พัฒนาเวทมนต์เฉพาะตัวขึ้นมา คอยสนับสนุนปาร์ตี้ในหลาย ๆ ด้าน แต่ทว่าจู่ๆวันหนึ่ง เขากลับถูกต่อว่าว่าเป็นแค่คนที่ทำอะไรได้หลายอย่าง แต่ไม่เก่งสักอย่าง มึงอย่าบอกนะ แล้วก็ถูกขับไล่ออกจากปาร์ตี้ไป ไล่ออกปาร์ตี้อีกแล้วเหรอหลังจากนั้นเขาก็ได้ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ และมุ่งมั่นที่จะเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่งจนได้รับสมญานามว่าผู้รอบรู้แห่งทุกศาสตร์ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อก็ไปติดตามกันได้ในอนิเมะนักผจญภัยสารพัดประโยชน์ถูกขับไล่ออกจากปาร์ตี้ผู้กล้า